สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่บ้านอาข่าป่ากล้วย ซึ่งอยู่ที่หมู่ที่ 7 ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่งก็หมายถึงว่าอยู่หน้าก่อนจะถึงพระตำหนักดอยตุงก็คือหมู่บ้านอาข่าป่ากล้วยแห่งนี้เลยครับ ซึ่งในอดีตเมื่อปี 2423 มีพี่น้องชนเผ่าอาข่านั้น 15 หลังคาเรือนครับในสมัยนั้นก็มุงด้วยจากด้วยข่า แล้วก็อยู่กันแบบธรรมชาติ วันนี้ เดินทางมาและพาผู้ชมมา พร้อมกับมาดูแลความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านสำหรับบ้านอาข่าป่ากล้วยเดินทางไปพร้อมผมนะครับ ครับคุณผู้ชมครับสำหรับบ้านป่ากล้วยแห่งนี้นั้น เป็นหมู่บ้านที่ ก่อตั้งมาเมื่อปี 2483 แล้วก็มีพี่น้องชนเผ่าอาข่านั้นมาเพียง 15 ครัวเรือนเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นการเริ่มต้น และหลังจากนั้น ก็เกิดขึ้นโครงการพระราชดำรินะครับโครงการ ตาม พระราชดำริคือพระตำหนักดอยตุงที่เห็นอยู่ข้างโน้นก็คือพระตำหนักดอยตุงของสมเด็จย่านั่นเองนะครับ ครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านป่ากล้วยนะเขาก็จะปลูกกาแฟอาราบิก้าเสร็จแล้วก็จะมาตากแบบนี้ครับเป็น เม็ดนะ เมื่อโดนความร้อนแล้วก็ กลิ่นหอมครับคุณผู้ชม ครับชาวบ้านป่ากล้วยก็จะมี เจียวผู้หลานนะครับซึ่ง หลายๆท่านบอกว่า จะนำมาดื่มกินนะครับสำหรับ น้ำของเขียวผู้หลานนะครับก็คล้ายๆกับชาอะไรทำนองนั้นนะครับ ครับสภาพอากาศดินของบ้านป่ากล้วยนั้นถือว่าอุดมสมบูรณ์นะฮะแล้วก็มีความชื้นเหมาะสมสำหรับการปลูกกาแฟชาวบ้านบางทีก็จะปลูกไว้ในบ้านก็มีนะครับแบบนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุณผู้ชม ก็คงจะเต็มอิ่ม กับการเดินทางมาบ้านป่ากล้วยหรือว่าบ้านอีก้อป่ากล้วยบ้านอาข่าป่ากล้วย ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ ทางขึ้นพระตำหนักดอยตุงนะครับที่นี่นั้นบรรยากาศสบายๆและวันนี้ผม Nattakron Klaewkla พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่ และก็หมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดไปแล้วนะครับวันนี้ผม Nattakron Klaewkla จากลาคุณผู้ชมมาก่อนถ้ามีโอกาสแล้วเชิญกันมาแวะบ้านป่ากล้วยนะครับสวัสดีครับ